จังหวัดกาฬสินธุ์ชวนเที่ยวงานแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานประจำปี 2567 โดยมีเรือยาวเข้าร่วมชิงชัยเจ้าความเร็ว แห่งลุ่มน้ำเปารวม 20 ลำด้วยกันค่ะ
ต้องพากย์ไหมคะต้องแบบต้องอ่านแบบ <laughs> ต้องอ่านแบบพากย์เรือยาวไหมคะ
วันนั้นอาจจะต้องอ่านอย่างนั้น แต่ว่าวันนี้เป็นการแถลงข่าวค่ะ ที่สนามแข่งเรือยาวประเพณีลำน้ำเปาอำเภอกำมะลาไสยนะคะนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดกาฬสินธุ์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งกำหนดจัดขึ้นนะคะระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 กันยายนนี้ค่ะที่สนามแข่งเรือยาวประเพณีลำน้ำเปาอำเภอกำมะลาไสยเป็นการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมการแข่งขันเรือยาวของท้องถิ่นซึ่งเป็นการเสริมสร้างเอกลักษณ์ท้องถิ่นสร้างความสามัคคีและที่สำคัญนะคะยังเป็นการส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาลด้วยและปีนี้ค่ะมีเรือยาวที่เข้าร่วมการแข่งขันนะคะประกอบไปด้วยเรือยาวใหญ่ขนาดไม่เกิน55ฝีพายมีจำนวน6ลำด้วยกันนะคะเรือยาวกลางทั่วไปขนาดไม่เกิน40ฝีพายมีจำนวน8ลำค่ะและเรือยาวกลางท้องถิ่นไม่เกิน40ฝีพายอันนี้มีจำนวน6ลำด้วยกันนะคะก็เชิญชวนไปเที่ยวกันได้ค่ะ 19 ถึง 22 กันยายนนี้นะคะที่ลำน้ำเปล่าอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
เรือยาวกว่า 20 ลำเลยนะคะที่เข้าร่วมชิงชัยในปีนี้
ค่ะ
แน่นอนว่านี่
นี่สาธิตนะคะนี่การพากเรือยาวนะคะ
original
พี่สมพรค่ะ
นี่เป็นไฮไลท์สั้นๆ
เดี๋ยวต้องไปดูของจริงที่จังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะคะ 19 ถึง 22 กันยายนนี้ค่ะ
ค่ะ